วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ นะครับนครสี่ห้าโอเคไหมครับ โอเคนะ
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เมื่อวานนี้ถ่ายรูปกับเพชรเกษมนะนครสี่ห้า เพื่อนกันเพื่อนกัน ร้องได้ร้องมา
ร่วมกตัญญูรู้คุณค่าเร่งช่วยประชาด้วยใจคงมั่นฝ่าฟันไปไม่เคยไหวหวั่นมิยอมพลันกับอันตรายร่วมกตัญญู รู้คุณค่าศาสตร์กษัตริย์และพื้นดินไทยร่วมแรงใจ ช่วยพี่น้องไทยน้อมนำให้อยู่ในสังคม
ท่อนต่อไปดังๆครับท่อนต่อไปดังๆ
พวกเรามาแล้วมาช่วยน้องพี่ มาอย่างดวนจีดุดนกทลาลม ไฟไหม้ที่ไหนหรือพื้นดินถล่ม พวกเราจะโหมเร่งไปช่วยท่าน
โอเค โอเคประมาณนี้นะครับแต่นี้ดนตรีไม่เอา
ความกลมเดียว เป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใด พระบาททรงมี รวมใจภักดีแด่พระจอมสยามพร้อมพรึง ดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่วางดังนั้นอันความกลมเดียวอันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จะเบาคลายที่อันตรายขจัดขัดขวางฉลองพระเดชพอจางกตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเดียวเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี ที่แลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจักวัฒนาปรากฏเกียรติคุ้มเฟื่องกระเดื่องแดนดิน
สามรอบติดๆเลย
อันความคงเดียวอันเป็นใจเดียว ประเสริฐ
ปรบมือให้กับตัวเองนะครับ และวันนี้นะครับ